สวัสดีครับนี่นะช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ก็ถึง deck สุดท้ายของ D-VS ศูนย์สอง แล้วนะฮะทำกันก็อันนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะก็ ก็ทำทำหยุดหยุดนะ เพราะว่าก็มีหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะไม่ได้ทำแบบรวดเดียวเจ็ดวันเหมือนกับครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ก็เนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยว่างที่จะมานั่งลอง deck เนาะก็เลย ก็เลยช้าหน่อยนะครับ แถม ดี บี ที ศูนย์สอง มันเลื่อนคุณพ่อก็เลยโอเค ไหนๆก็ไหนๆก็เลยพ่อก็เลย เอื่อยเฉยตามด้วยเลยนะฮะ ก็เลยกลายมาเป็นแบบ โอ้โห ลากมาอาทิตย์ที่สามเนาะกว่าจะทำจบได้นะครับ ก็หลังจากเนี้ยคุณพ่อก็จะเป็นวันจันทร์พุธศุกร์เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ ก็อาจจะ speed ช้าลงอีกเหมือนเดิม เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไม่มีอะไรลงหลังจาก ถ้าเราลงถ้าคืออาทิตย์เนี้ยคุณพ่อสามารถดันให้มันเป็นห้าคลิปต่อสัปดาห์ได้ แต่ว่าถ้าทำอ่ะปัญหาคือ อาทิตย์นู้นอ่ะอาทิตย์ก่อนกับอาทิตย์ที่ ดี บี ที ศูนย์สอง ออกอ่ะเราจะไม่มีอะไรลงเลยเราจะมีแค่ Marvel Snap ลงอย่างเดียวคุณพ่อก็เลย โอเค เพราะฉะนั้นเรา ขอลด speed ความเร็วลงมานิดหนึ่งละกันนะครับ ก็จะเป็น สายสุดท้ายนะครับกับ แองเจิล ฟีทเธอร์ เนาะเป็น ฮามิเอล ซึ่งคุณพ่อก็ยังเล่นกับอ้าวเมื่อกี้ยังจำชื่ออยู่เลยอ๋อฮามิเอลเหมือนเดิมนะครับเรมิเอลกับฮามิเอลเพราะฉะนั้นโครงเนี้ยเราสามารถที่จะเปลี่ยน เรมิเอล มาเป็นกาวิเอลได้ เพราะมันใช้โครงเดียวกันเลยนั่นเองนะฮะ ก็มา ดูกันเลยนะครับ ก็วิธีเล่นจริงๆก็ เล่นเหมือนกับกาวิเอลนั่นแหละทุกอย่างให้ฮาวิเอลหมดเลยนั่นเองก็ ตัวเริ่มใช้เป็นน้องหัวม่วงสุดน่ารักนะฮะ เลยครับจั่วเริ่มหลังได้ Quick Shield เนาะ อ่า ยืน van นะครับ ก็จะยืนเป็นยายคนนี้นะฮะ มันไม่ติด black นะ มันเป็นเฟอร์เฟอร์ พอเฟอร์พอเฟอร์ชี่เซเลเชียล เซเลเทียลนั่นแหละ เรมิเอลนะครับ ก็เมื่อน้องโจมตี soul blast หนึ่งหงาย dam หนึ่งนะครับ จากนั้นลุก unit ทั้งหมด ยุกลุก rear guard ทั้งหมดของเราที่มีชื่อเหมือนกันที่หงายอยู่ใน damage zone ถ้าลุกได้ทุกๆสองใบได้จั่วหนึ่งก็คือลุกสองจั่วหนึ่งลุกสี่จั่วสองนั่นเองก็เพิ่ม wave ได้ ซึ่งข้อเสียข้อดีของ wave เอยของไอ deck เนี้ยจะต่างกับกาวิเอลตรงที่กาวิเอลอ่ะมันจะทุกอย่างยัดให้กับฮาวิเอลทั้งหมดแล้วก็ฮาวิเอลตีปิดเลย แต่คราวเนี้ย deck เนี้ยจะสามารถทำ wave ได้ จะทำ wave ได้ถึงห้า wave โดยเอาฮาวิเอลที่อาจจะตีครั้งแรกอาจจะแบก trigger แต่ว่าไม่ได้ห้าม พี จี ซึ่งมันจะห้าม พี จี รอบหลังก็ถือว่า เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่ากลัว เอาจริงๆนะครับ อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อ เมื่อเริ่มต้น ride phase ถ้าเรามี dam สี่หรือมากกว่า เอาน้อง อ่ะสามารถเอา dam หนึ่งใบ สามารถนำ top deck เข้า damage zone ได้ ถ้าทำ เลือก damage zone หนึ่งใบยกขึ้นมือ ถ้าน้องอยู่บนช่อง rear guard เอาน้องยัด soul ด้วยก็ทำให้ หาตัวเล่นจาก damage มาเล่นได้นั่นเอง ก็จะเป็นลูกเล่นสไตล์ แองเจิล ฟีทเธอร์ เดิมๆ แต่ skill เก่งของน้องคือ skill บนนั่นเองนะครับ เพิ่ม wave ได้ อย่างที่บอกนะครับ ทุกอย่างมาเพื่อ ฮาวิเอล ทั้งนั้นนะครับ ก็เก่งมากเหมือนเดิม Black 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 Observe ฮามิเอล auto van rear เมื่อลงสนามถ้า Vanguard ติด Black ซึ่ง skill เนี้ย skill บนเนี่ย ถ้าเราเล่นคู่กับ อาเรมิเอลเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้เพราะเรมิเอลไม่ติด Black แต่ว่ามันจะสามารถใช้กับกาวิเอลได้เพราะกาวิเอลติด Black นั่นเองก็ counter blast หนึ่ง อ่า call การ์ดจาก damage zone หนึ่งใบลง rear แล้วก็ทำความเสียหายหนึ่ง dam damage ให้ Vanguard เราก็ยิง dam หนึ่ง rescue rescue check แต่ว่าได้ call rear หนึ่งใบก็จะต่างกับลูกเล่นมันก็จะต่างกันนิดนึง แต่จะเรมิเอลหรือว่าจะเป็นกาวิเอลลูกเล่นล่างก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับ เมื่อน้องโจมตี counter blast สามจนจบการต่อสู้น้องดูบวกหมื่นห้าบวกหนึ่ง cri และห้ามคู่แข่งปา พี จี นั่นเองก็จะเป็นท่าไม้ตายใหญ่สุดยอดของ แองเจิล ฟีทเธอร์ สาย ต้องเรียกว่าสายฮามิเอลไหมมันแทบจะพึ่งฮามิเอลคนเดียวเลย Vanguard เป็นแค่ตัว sup <laughs> อ่ะใบใหม่พ่อจัดเต็มสี่นะครับ เพราะว่าเราเล่นกับเรมิเอลไง เพราะเรมิเอลมันจะได้การ์ดหน้าเหมือนกันใน Damage Zone เยอะๆ เพราะฉะนั้นไอ้พวกตัวตีตัวเล่นพ่ออยากจะใส่ให้เต็มสี่ทุกตัว ก็จะใส่เป็น อ่าซาริเอล ซึ่งซาริเอลก็ไม่ติด Black นะครับ ก็คือเซตใหม่ที่มากันใน D-VS ศูนย์สอง ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีใครติด Black เลย เพราะฉะนั้นก็เล่นระวังด้วย เวลาบางบางตัวขอ van ติด Black ถ้ายืนเป็นตัวแบบนี้จะไม่ติดนะครับ ก็ auto van rear เมื่อลงสนามจากมือไหม ไม่เมื่อลงสนามเฉยๆนะครับ blast หนึ่ง soul หนึ่ง ค้นหาการ์ด normal unit จากกองหนึ่งใบไปแปะ dam แล้วก็ เลือกการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบ heal นั่นเองก็เราสามารถที่ทำให้ damage zone เป็นตัวที่ทำให้ ก็คือง่ายๆเลย ถ้าเรามีฮามิเอลอยู่ในห้อง rear แล้ว Vanguard เราเป็นเรมิเอลอย่างเงี้ย แล้วเราสามารถทุกอย่างคีออคีออเรมิเอลได้หมดแล้วตั้งแต่แบบ rescue check rescue check มา เราสามารถที่จะ all in โดยการลงนอง blast หนึ่ง soul หนึ่ง เอา เอาเอาฮามิเอลเนี่ยจากกองไปแปะ แล้วก็ heal หนึ่งใบ heal อะไรก็ได้หนึ่งใบ heal ไอการ์ดที่คว่ำอยู่ก็ได้ แล้วก็สามารถทำให้ตัวเนี้ยตีก่อนแล้วถ้ามีคนนี้ใน damage zone สามารถ boost ได้ก็ boost van ตี soul blast หนึ่งมีหงายสองตัวถ้าหมดหงายสองตัวนี้ก็จะลุกสองตัวแล้วก็ แล้วก็จั่วหนึ่ง แล้วก็ตี ถ้าสมมติว่ามีสาม counter blast ก็อาจจะ boost แล้วก็ counter blast สามแล้วก็ ตู้มเป็นโกโก้คันนั่นเองนะฮะ อืม ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่น่ากลัวนั่นเอง ก็ skill หนึ่งก็บอกนะครับ ถ้า มี dam คว่ำอยู่หนึ่งใบหรือต่ำกว่า boost ได้ก็ boost ไปนั่นเอง ตัวที่ทำให้เราสามารถยกของจาก Damage Zone ขึ้นมือได้ก็เลยใส่เต็มสี่นะฮะ เป็น Black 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 Arculeus ยับคีเอลเนาะก็ auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งบวกสามพันแล้วก็นำการ์ดจาก Damage Zone หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็สร้างความเสียหายหนึ่ง Damage Zone หนึ่ง Damage ให้ Vanguard ก็คือ Rescue Check ก็พวกที่ติด black ส่วนใหญ่จะ rescue check ได้เนาะก็เก่งทำให้ยิง dam van ถ้าได้คีพลังก็คีพลังฮาวิเอลเหมือนเดิม ก็จะเป็น deck ที่คุณพ่อคิดว่าขึ้นสามแล้วค่อยเล่น ขึ้นสองแล้วไม่ต้องลง rear อะไรเยอะนั่นเอง อ่า Black Mapping ซาลาฟิเอล Continue rear guard ถ้าเรามีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีการนำใบใหม่ใช่ บวกหนึ่งหมื่นนะครับ อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่ง heal หนึ่งใบแล้วก็ยิงหนึ่ง dam ใส่ vanguard เรานั่นเองก็ rescue check เหมือนกันใส่สี่ทุกอย่างใส่สี่หมดเนาะใบใหม่คุณพ่อก็ใส่สี่นะครับ จริงๆจะรู้เหลือบางบาง list ของฝรั่งเมืองนอกพ่อเห็นบางคนก็ใส่สามใบ แต่ว่าเท่าที่ลองมาใส่สี่ดีกว่ากันมือกันมือเน่าเนาะก็จะเป็นสไนเซเลสเซียลโจเซเลเทียลโซฟิเอลนะ จะเป็นเซเลสเซียลตลอด ก็เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับ เลือกการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบ อ่า สลับการ์ดใบนั้นกับมือเราได้เนาะอีก skill หนึ่งเมื่อลงช่อง rear นะครับ จากมือเนาะ counter blast หนึ่งใบน้อง เอา top deck หนึ่งใบไปแปะ dam ไม่ใช่ rescue check นะ ไม่ใช่ยิง damage นะครับ ไปแปะ dam เฉยๆ แล้วก็เมื่อจบ turn เอาการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone ขึ้นมือ แล้วก็เอาน้องเนี่ยจากเดฟจาก bind zone ลง drop zone โคตรเก่งนะ เป็นตัวที่ทำให้เราสามารถขึ้นสาม dam สี่ dam จากหนึ่ง dam เนี่ยสามารถทำให้เราขึ้นสาม dam ได้ หรือสอง dam ได้นั่นเอง เป็นอันจริงๆตัวเนี้ยมันจะไปเก่งกับกาวิเอล เพราะว่าสามารถทำให้กาวิเอลอะเล่น rescue ได้ โดยการแบบมีมีหนึ่ง dam อย่างเงี้ยคู่แข่งให้เราแค่ dam เดียวเพราะถ้ามีสอง dam เราจะเล่นไอฮาบิเอลได้ใช่ไหมเขาให้ให้เราแค่ dam เดียวแล้วก็กด skill ของน้องเนี่ย เอาขึ้น เอาเอาน้องไปบาย แล้วก็แปะหนึ่ง dam จาก top deck แล้วกด skill ของกาวิเอล counter blast หนึ่งเก็บสองแล้วเอ้เก็บหนึ่งแล้วไอ้นี่มาสองใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด blast หนึ่ง soul หนึ่งอ่ะเก็บหนึ่งแล้วเจ็บสอง dam ก็ได้สาม dam แล้วก็ไปหา heal ไม่ใช่เรื่องยากกับแองเฟเนาะก็มีตัว heal เยอะแยะ ก็ไป heal มาหนึ่ง dam ง่ายๆ จบไปนั่นเอง อืม ใส่ใส่ใส่ Scaling Angel เอามาสลับ dam เนาะก็ auto van เมื่อลงช่อง van นะครับ ก็ทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็ช่อง rear ถ้า drop zone เรามี normal unit อยู่ เอาการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจาก dam เข้า soul แล้วก็เอาการ์ด normal unit จาก drop zone เข้า damage เข้า damage zone แทนก็ทำให้เล่นกับอาเรมิเอลได้ ก็เลยใส่เต็มสี่เปิดห้าสามก็ใส่ไว้สามใบนะครับ จริงๆ อยากใส่สี่นะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็อยากใส่สองใบก็เลยคุณพ่อไปลดบทห้าสามเอา อีกสองใบก็จะเป็น promo ที่ที่ในกล่องก็มีเนาะเขาแถมมาให้ในกล่องกาวิเอลใช่ไหม ก็ active rear guard เอาน้องยัด soul นะครับ สลับมือกับ damage zone สามารถใช้ได้ skill นี้ turn ละครั้งก็เอามาฉุกเฉินสลับ dam กับ soul เอ้ย dam กับมือได้ ใส่ ฮิวเกตสามเต็มนะฮะ เพื่อฉุกเฉินสามารถสลับ dam สลับอะไรได้ แล้วก็มันเป็น deck ฮามิเอล เพราะฉะนั้นถ้าเป็น deck ฮามิเอลปุ๊บ มันก็แทบจะการันตีเลยว่าเล่น สิบสอง คลินะครับ ก็จะเป็น สิบสอง คลิสี่ฮิวนั่นเอง อ่ะ อันจริงๆ deck แองเฟก็แองเฟเนี่ยที่เรามาตอนแรกคุณพ่อคิดว่าจะไม่ถนัดนะคุณปกติคุณพ่อเล่นแองเฟไม่ค่อยขึ้น อันนี้ก็พอไหวนะฮะ ก็ Perfect Light จะมีสามตัวเลย เยอะๆ จุกๆกันไป อืมใช้ได้หมดสามตัว มี skill ให้เล่นหมดเลยทั้งสามตัวนั่นเองก็ แล้วแต่ชอบแล้วไม่ใช่แล้วแต่ชอบสิ แล้วแต่ขึ้นมือนะ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นแบบเอ้ย อันนี้การันตีลงไม่มีนะฮะ ขึ้น van ก็จริงๆมันจะบอกว่าขึ้น van มันสามารถขึ้น van ได้ทุกตัวเลยเหมือนกัน ก็จะมีจุดเล็กน้อยอย่างหนึ่งคือ ถ้าสมมติว่าเรามีตัวเล่นอยู่ใน damage zone แบบ เราไม่ได้เจ็บเป็น trigger หรือว่าเราอยากเจ็บเป็น normal ที่เราอยากได้ขึ้นมืออย่างเป็นเกรดสามแล้วเราไม่มีเกรดสามหรือเรามีเกรดสามแล้วเราไม่มีฮามิเอลอยู่อย่างเงี้ย คุณพ่อก็แนะนำว่าลงเป็นยาคีเอล blast หนึ่งยกขึ้นมือแล้วเจ็บจะ คิวเช็ค แต่ว่าถ้าเราแบบ dam มันเป็นทิกกง trigger หรือแบบไม่ได้อยากจะได้อะไรมากมาย ก็อาจจะเป็นคนนี้ มา heal หนึ่ง dam เปลี่ยนมือเอามาวางสนุกก่อนก็ได้ หรืออาจจะเป็น แต่ว่าคนนี้มันมันลงช่อง van มันแค่ rescue check เฉยๆ มันไม่ได้บวกพลังเพราะบวกพลังแค่ในช่อง rear อาจจะเป็นยับคีเอลง่ายๆหนึ่งตัวก็ได้ ก็อ่าสมมติเป็นอย่างเงี้ย สมมติว่า damage เราเจ็บอู้เจ็บเป็นฮามิเอลแย่มากผมก็กดเป็น counter blast หนึ่งครับ ยกขึ้นมือแล้วก็ rescue check คีพลัง van แล้วก็ตีไปเลย บวกสามพันแล้วก็บวกไปอีกหมื่นหนึ่งจากคีพลัง จบ turn turn ต่อไปก็แน่นอนนะครับ เรามี dam หนึ่งแล้วเนาะสมมติว่าเจ็บอีกสัก dam หนึ่งจะได้เล่นง่ายๆ ซึ่งปกติแล้วไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เนาะอ่ะ ลงเป็นเรมิเอลนะครับ เรมิเอลไม่ติด black เพราะฉะนั้นคุณสามารถลงเป็นฮามิเอลวางสนุกไว้ก่อนได้เลย เพราะว่ามันไม่ติด black มันกด skill ไม่ได้ ที่เหลือคุณก็แค่ทำให้ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมทำทุกอย่างให้ฮามิเอลอะมี skill มีไม่ได้มี skill สิ มี cri นะฮะ ก็อาจจะเป็นน้อง หรืออาจจะเป็นอาจจะเป็นยับคีเอลหรืออาจจะเป็นใครก็ได้อะยับคีเอลก็ blast หนึ่งหรืออาจจะเป็น หรืออาจจะลงเป็นคนนี้ก่อนก็ได้อะลงเป็นคนนี้ก่อนอันนี้ก็ counter blast หนึ่งครับ counter blast เป็น trigger นะ deck นี้พยายาม counter blast เป็น trigger ก็ได้ บายแล้วก็หาการ์ดหนึ่งใบไปแปะ เอาเป็นเอาเป็นฮามิเอลไปแปะ แทบจะบังคับเลยนะ ถ้าคนนี้ขึ้นมาหาฮามิเอลเพราะว่ามันทำทำ rear ลุกได้ แล้วมันหนึ่ง blast dam มันสามารถ van สามารถอ่า counter blast ง่ายคืนได้อยู่แล้ว ก็ลงคนนี้มาก็ได้ blast หนึ่ง rescue check เอาหนึ่งใบขึ้นมือ ก็เอาใบที่ความอะไรคีคี sentinel ขึ้นมือ แล้วก็ rescue check ครับ สมมุติว่าเก่งๆหน่อยเนาะจะได้ทำ combo ได้ก็คีพลังครับ อ่ะคีพลังฮามิเอลทั้งหมด อืม มีอีกไหม มีอีกไหม ถ้าทำได้ก็ทำเนาะ ทำได้แนะนำว่าทำนะ ถ้าแบบ ตอนนี้มันสองคีใช่ไหมครับคือขึ้นหนึ่งสามคีได้ใช่ไหมก็ ถ้าคิดว่าดวงดีๆ ถ้าคิดว่าเราสามารถวันนี้ทำบุญมาแล้วเราน่าจะทำได้ คุณพ่อก็แนะนำว่าให้ทำทำไปนะฮะ ก็ soul blast หนึ่ง soul blast เป็นตัวเล่นเนาะ heal หนึ่ง dam heal เป็น heal เป็น cri นะครับ แล้วก็คิวเช็ค สมมุติว่าเก่งๆหน่อย คีพลังคีพลังฮามิเอลหมดเลย โอเค แค่นี้เราเล่นได้แล้ว ที่เหลือก็อยู่ที่คุณแล้วจะเล่นหรือเปล่า ก็ง่ายๆก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งอย่างที่คุณพ่อทำให้ดูก็อาจจะเป็นคนใหม่คนนี้ ก็ skill ครับ blast หนึ่ง soul หนึ่งแปะ dam เอาการ์ดหนึ่งใบไปแปะ dam ที่เป็น normal ก็ดู อ่ะ เรามียับคีเอลที่บวกพลังสามพันหรืออาจจะเอาคนนี้ แต่คนนี้เรามีอยู่ใน dam แล้วป่ะ มีแล้ว อาจจะเป็นยับคีเอลก็ได้ อาจจะเป็นยับคีเอลมา แต่ว่าเอาคนนี้ดีกว่านะ แต่ว่าสมมติว่าอันใน dam เรามีแล้วเอาเป็นยับคีเอลมาวางสนุก turn หน้า อืมสลับที่กันยับคีเอลตีแค่นี้ แต่ว่าคนนี้ตีอยู่ที่สองสิบเก้าอืมโอเค แล้วก็คนนี้บอกให้ heal หนึ่ง dam ก็ heal เป็นคีไปก็ได้ อืม แล้วก็ battle ครับสิบเก้า อันนี้ตี boost ไปเลย หรือเปล่า ตามใจ ตี boost ไปเลยก็ได้ แรง เพราะว่ามันตีออกสามคีอยู่แล้วว่ามัน boost ไปแล้ว รอบสองที่มันตีมันจะบวกพลังอีกหมื่นห้าอีกหนึ่งคีอยู่แล้วนี่ van ตี soul blast หนึ่งครับ อ่า heal หนึ่ง dam เอ้ยหงายหนึ่ง dam หงายหนึ่ง dam ก่อนใช่ไหมใช่ แล้วก็ลุก มีมีตัวที่ลุกได้สามตัว อืมลุกได้สามตัว ตัวที่ลุกขึ้นมาทั้งหมดจะบวกตัวละอีกห้าพันแล้วก็ได้จั่วหนึ่งพอลุกได้สามใบ van ตีเบาๆหน่อย แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นสิบสี่ยี่สิบสี่เอ้ย เออสิบสี่ยี่สิบสี่แล้วก็ข้างนี้คัน skill เลยครับ counter blast สามถ้าสมมติว่า trigger ก็คีพลังข้างนี้หมดเลยเหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับ counter blast สามบวกอีกหนึ่งหมื่นห้าพันเป็นเป็นสี่ห้าหมื่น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 สองถ้า trigger จะเป็นหกหมื่นสองเจ็ดหมื่นสองห้าหมื่นสองสี่คิบลูมไปเลยนั่นเองก็ ก็เล่นอยู่แค่นี้ทุกอย่างก็ให้ฮามิเอลทั้งหมดเหมือนเดิม แล้วก็จบ turn จบ turn อย่าพึ่งและอย่าลืมสิ่งหนึ่งนะครับ เอาคนนี้ลง damage zone แล้วก็เอาการ์ดหนึ่งใบจากในนี้ขึ้นมือ ไอเนี่ย น้องอ่ะโดนตีแน่อยู่แล้ว คุณเอา คุณเอาฮามิเอลขึ้นมือก่อนเลยก็ได้เผื่อเล่น turn หน้า แล้วก็ผ่าน turn ครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น dead card ก็ตาม หรือว่าคิดว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะลุ้นตี van เราอย่างเดียวก็ตาม คุณก็อาจจะเอา ถ้าเป็น cri หรือ heal อาจจะ cri heal ขึ้นมือแต่ว่าเอาฮามิเอลขึ้นมือแล้วว่ายังไงเขามาเลี้ยวข้างเลยแล้วเขาเลี้ยวข้าง wave แรกก็ปล่อยเลย เขาจะตี van หรือเปล่า ถ้าเขาไม่ตี van แล้วก็ ไล่ไถไป ไถไปแค่นี้ธรรมดาไม่ต้องไม่ต้องอะไรเยอะก็ได้ แค่นี้เอง นั่นเองนะครับ ก็ อาจจะ van อาจจะ soul น้อยๆจริงๆถ้ามันถ้าเราเล่นจริงๆอ่ะมันจะมีไอ้เจ้านี่กับ กับเยนี่มาช่วยเพิ่ม soul ได้นะ แต่ว่าคุณพ่อไม่ลงให้ดู ซึ่งเล่นจริงๆสองคนนี้มันจะมาช่วยเพิ่ม soul ให้เราค่อนข้างดี แล้วก็สามารถเล่นในพวกนี้ใหม่ได้ใน ถ้าเราลงใหม่จากมือได้สองตัวเนี้ย หรืออย่างไม่มี dam ก็มีคนนี้มา soul blast เรสคิวเช็คได้ก็บวกตัวมันหมื่นหนึ่งแล้วก็ ถ้าอย่างนี้อาจจะคีพลัง van ไปก็ได้ นั่นเอง ก็ไปลองจัดลองเล่นแล้วก็ถ้าเป็นเล่นเป็นกาวิเอลก็จะเล่นโครงอย่างเงี้ยเหมือนเดิม แต่ว่า ก็จะลูกเล่นของคนนี้มากับลูกเล่นของเกรดหนึ่งมาเล่นกับกาวิเอลที่บอกนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยแบบเป็น two in one deck เนาะสามารถจัดได้ทั้งสองแบบเลยนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่อันจริงๆพอเล่นแล้วก็ค่อนข้างจะว้าวเนาะเพราะว่า อ่าที่บอกคุณพ่อเป็นคนที่ไม่ถนัดเล่นแองเจิลโดยเฉพาะแองเจิล G แต่ว่ามาพอแองเจิลภาค V อย่างเงี้ยเออมันมีหลาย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  deck ที่มันเล่นง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจไม่ยากขนาดภาค G นะ stride ต้องมาทำอันนู้นอันนี้คุณพ่อ ปล่อยวางเลยกับภาค G ก็เลยไม่ค่อยเห็นพรีเมียมแองเจิลในเว็บคุณพ่อนะ เพราะว่าไม่ได้ทำนะ ภาค G ปวดหัวเกินไปนะครับ ก็นั่นแหละนะฮะ ประมาณนี้กับเรมิเอลเนาะไว้ Vanguard น่าจะเจอทีหนึ่งน่าจะวันศุกร์เลยเนาะก็ไว้เราติดตามชมนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้คุณพ่อจับยัดอะไรขึ้นมาได้ก็อาจจะยัดยัดขึ้นมาให้ก่อนวันอังคารวันพฤหัสอะไรพวกนี้นะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่เนาะวันนี้สวัสดีครับ